ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
The
The King วันนี้ที่สัญญากันไว้ สัญญาหลายรอบเนาะที่สัญญากันไว้ว่าจะพาไปบุกตะลุยเวอร์ puntawat ฉับสะดุดกันนะคะ วันนี้
แล้ว ตอนนี้ผมสร้างเซิร์ฟใหม่ครับผมจะให้ปิงมา
แล้ววันนี้เราก็จะไปผจญภัยที่ถ้ำกันด้วย
เราจะมาสร้าง
เราจะบินจนกว่าเราจะเจอถ้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ย อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลย รอเขาก่อนนะคะ
ก็ผม
เปิดเน็ตยัง โอเค
ไปแล้วครับ
เข้าไปกันเลย คุณเขียนตัวหากันเป็นวาน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยแกอยู่ไหนเนี่ย
ช่อง อย่าเพิ่งหาผม
อยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปหาถ้ำกันเลยบร
ขุดืไปถ้าถึงไม่ถึง bedrock ไม่เจอเหมืองก็ถือว่า ไม่มีเหมืองละถึง bedrock ยัง
ออกมาเสียวมา เดี๋ยวเราจะออกไปกันเลยนะคะ วันนี้จะเป็นของ puntawat จริงๆเพื่อคุณตกลงไปแล้วใช่ไหม
ผมคิดแหละผมขึ้นไปแล้ว
<laughs> แบบตรงนี้มันไม่มีจริงๆ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นกันไปกันเลย
เราต้องลวนลามเกม
โอเค อ้าว ตามกันมานะคะ เราจะไปหาพื้นที่ที่มี
เหมือง
เหมืองและอยู่ไหนอะ ไปไหนแล้วอะ
เห็นอะเจอน่ะ
เราจะตามคุณ puntawat ไปอย่างเร่งด่วน
ตอนนั้นน่าจะมีอยู่เฮ้ย
อ้าวไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนนี่เหรอ
จะตามไม่ว่า
อยู่ตรงนั้นเหรอ เดี๋ยวจะเดินไปหา ถ้าเข้ามาแล้วก็ขอให้เงียบๆด้วยนะคะเข้าเวอร์นี้ ใครพูดเสียงดังในเวอร์นี้ ใครพูดเสียงดังในเวอร์นี้แสดงว่าคนนั้นเป็นเก๋ แล้วปุ๊บพูดทำไม มากิน เอามากินอะไรกัน เฮ้ยไม่มีนะคะ
เราจะมาสร้างเกมละผมไม่เอาละ
เดี๋ยวเราจะไปผจญภัยกันเลยไปกันเลยไป
จะสร้างเกมให้ทุกคนเล่นนะครับ
เอาอยู่ไหนแล้ววะ
ใครอยากเล่นเบสบอลก็มาเล่นได้นะครับเดี๋ยวส่ง IP เดี๋ยวส่ง
แหม่ เขาจะ
IP ให้
ทำธนาคารอีกแล้ว
ดูใต้คลิป ไม่ใช่นะครับมันคือที่ปั๊ม
ใช่ที่ปั๊ม โอเคโอเค
ไม่ใช่ปั๊ม
เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านที่นี่นะคะ ไปตะลุยไม่ได้แล้วแหละ เดี๋ยวทิ้งบ้านกันไปก็ได้ โอ้บ้านเป็นบล็อกง่ายๆ
บล็อก
bedrock เลย แพงที่สุด เป็นล้านเลยแหละ อือหือ บ้านของเราก็จะธรรมดา ถูกไหมเอ่ย บ้านของเราก็ไม่ได้สุดสวยงดงามอะไรมากๆ จึ๊บ นี่ นี่นี่นี่
เรื่องมันสร้างสวยดีนะ
ถ้ามีเสียงน้องมาพูดคนนี้ก็น่าจะเป็นแขกรับเชิญของเราเลย ยกย่องให้เป็นแขกรับเชิญ
แขกรับสวยครับ
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้น โอเค ไปกินข้าวได้แล้วปะ เล่นกันตั้งแต่เช้ายันเย็น
เดี๋ยวผมจะขยายบ้านเพิ่มนะครับคุณปี
ขยายเถอะ มันจะมีชั้นสองอีกไง ชั้นสองมันจะใหญ่กว่านี้
เรามีทางเดินนะครับ ทางเดิน
โอเคเดี๋ยวเราก็จะตามเขาไปกัน นี่ ทางเดินของเราเวลาซอมบี้มามันก็จะหาเราไม่เจอใช่ไหม
ไอเครื่องนี้คือคอมเวลต้องอยู่ในบ้านเราด้วย
ถูกต้อง
แล้วใครจะ
ขยายอีกขยายอีก
พอแล้ว
เอ้ย ไม่มันต้องใหญ่กว่านี้ มันต้องใหญ่กว่านี้ดิ มันจะสร้างหนักไหมวะ เดี๋ยวเราจะไปดู EP หน้าต่อไปว่าเราจะสร้างเสร็จ สวยหรือไม่สวย ก็ต้องไปดูกันอีกที โอเคแต่ตอนนี้ ขอเล่นก่อน ถ้าจบ 15 นาทีแล้วก็จะเล่นไม่ได้นะนะคะ ก็ต้องไป ดู EP หน้า
ฉันลืมขอไลน์อ่ะงั้นเดี๋ยวฉันกลับไปขอก่อนนะ
อืม
ผู้หญิงนะยะอยู่ดีจะไปขอไลน์ผู้ชายแปลกหน้านั้นน่ะ
โอเคนะนี่จะเป็นบ้านของเรานะคะ บ้านของเราก็คล้ายๆกับพีระมิดเลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะมา
มันก็ใหญ่เป็นระเบิดระเบ้อเลยอะ
สร้างกันเลย
มันใหญ่ไม่น้อย
แล้ว
แม่ โอเคโอเคเดี๋ยวเรามาเล่นต่อกันเลยอ้าวคุณ puntawat ช่วยสร้างหน่อยสิ
เก็บเอง
โอ้ย
อันนี้ของป้า ป้าทำไปจ่ายใช่ไหม
โอเอาไปยัง
ผมสั่งให้เขาแล้ว
โอกี่ถุง
เดียว
โอไปยังกินหมดเลยใช่ไหม
มีเสียงรบกวนก็ ขออภัย
โอเคอันนี้จะเป็นทางเดินของเรา
ใครชอบใช่ไหมขออภัยที่ต้อง
โอเคเดี๋ยวชั้นมันจะมีชั้น3ใช่ปะเราจะสร้าง2ชั้นดีกว่า
ตรงนี้เราทำเป็นฟาร์มนะครับตรงนี้ ตรงนี้เป็นฟาร์มนะ ก็ต้องใช้
โอเค อุ๊ยลืมไปตอนนี้ยังไม่ได้พูดอะไรเลย เราเงียบกันไปบ้าง <laughs> โอเคโอเค
ขอโทษท่านผู้ชมนะคะ
ขอโทษท่านผู้ชมที่หยุดพูดไป คือขอเมาส์
น้ำเปล่าอ่ะ
นะคะ บ้านของเรารู้ไหมทำไมสร้างด้วย bedrock
ทำไม
มีคนถามว่าทำไม นี่ไม่เคยรู้เลยเหรอ bedrock อะเวลามันโดน
ระเบิด
พวกระเบิดใช่ปะ
มันก็ไม่เป็นไร
มันก็ไม่แตกอะเพราะมันจะเป็นบล็อกที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่มันไม่ค่อยสวย ใช่เปล่า
มันก็ใช่
ใช่มันไม่สวยเลยสักนิดเดียว
ไม่ถือว่ามันดีครับ
ใช่มันดีนะมันดีจริงๆนะไม่โก
แล้วใครบอกว่า
โกหก
พูดผิดอ่ะ
โกหกผมแล้วบอกว่าผมโกหก
ใครโกหกก็ตกนรกอยู่แล้ว
อือฮึถูกต้องอือฮึ อันนี้ก็เป็นบ้านของเราจริงๆไม่ จะทำหลังคาดีไหมอะไม่อยากทำหลังคาบ้านอะ
เดี๋ยวผมได้เอง เฮ้ย
อันนี้ของโอมของฟรี
ของฟรีของโอมลงมาเลย
แล้วตังค์ให้ใครอ่ะ
ของ ก็ของพี่หนุ่มของโอมอยู่ดีครับ
โอเคเราจะทำเป็นบ้านเช่านะคะ กี่นาทีแล้วเนี่ย9 นาทีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวต้องเจอกันใน part หน้าอีกแล้วอ่ะหืม รอดคลิปเกิน15 นาทีก็ไม่ได้ด้วยแต่รังเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ปิง
วันนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะไปพบกับตอนใหม่นะคะ ที่เรากำลังจะสร้างบ้านให้จบ วันนี้ก็หมดเวลากับเราไปแล้วค่ะ บายมั่วเจอกันใน part หน้านะคะ